ขอให้โศกใหญ่เขาโศกใหญ่มาหาศาลเจ้ามีกิจการงานอย่าต่ำลงให้สูงเร็วให้เป็น่ยวเป็นขันอย่ามีวันใดต่อยตำเจ้ามีการมีงานทำให้ได้หยดเลือนสันทวี่ขึ้นอยู่บาเศร้าโศกใหญ่เขาให้มีแต่ความสุขอันตรายไัยถูกจะเบียดเบียนตนเจา้าขอให้งันค้ำเขาไหลมะฮอมขึ้นนำแกงให้ได้นั่งนับแต่แบ่งแรงเศร้านับบ่ไหว กินโมบกจกบะลงยาเดบกเป็นหากยาได้ขาดเกินว่างสารพักํำลังสมบุญดีกว่าเกา่าอ้อมอุอามุมะม,มุนมาเงินคำแก้วอยาเดขาดเขินถงให้ห้องห้องใสดังคำในเบาให้เงินไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึง่งตึงโลกยามี่พียาพานม่านจะเห็นเวียนออยาเกาะเคาะยาไก่ให้ใกล้ขาดห่างเหิน ย่ามจะลุกยางเยินย่ามเจ้าเดินดุงดันย่ามจาผันเผนผ่ายไปติดทางใดสวัสดีมิใช่หมูไปมันจะขวงกันอ้าอยู่ยืดเน่าม,มันพันปียาเดลามีได้ชาเกียดกล่องให้คนย่องเกาขานมีแต่หัวย่ำหยำน้ำหยดปลากดไกสุกสดใสโบมีเงากว่าคนทางขายพอเตดีโบมีหายมาทำลายให้หม่างมุน ความเจ็บเป็นเอ็นปุ่นยาสิมีทอกินให้หายสิ้นทุกท่านเดอ้อเมื่อนี่ก็นำบรรยากาศความสวยงาม